ลงมาจากเมื่อวานที่ซี buy แล้วมันไม่ผ่าน และโซนนี้ก็เป็นโซนที่มันเทลงมานะคะดังนั้นโซน buy ของเรามันจะต้องมาขยับลงมาข้างล่างอีกเนาะเราก็ไปดูว่าไอ H1 เนี่ยไอ D1 เนี่ยมันเป็นยังไง ปัจจุบันเนี่ยเราแทบอ่านไม่ออกว่า D1 จะขึ้นหรือจะลง เราทำได้ทางเดียวคือเราอยู่ในโซนของเรา เราเกาะโซนของเราอย่างเดียวนะคะ H4 นะคะ H4 อยู่ตรงโซนนี้ เพราะฉะนั้น C ก็จะตีเพิ่มตรงนี้อีกนะคะ ตีเพิ่มตรงเนี้ยไส้เนี่ยปลายไส้บริเวณปลายไส้แถวๆนี้เนาะใช้ปลายไส้เป็นหลักในการที่กะระยะเอาโซนท้ายที่สุดโซนเนี่ยเราต้องไปรออะไรคะรอ pattern อยู่ดี ถ้าวิ่งเข้าโซนมา pattern ไม่ได้บอกว่าขึ้นก็ buy ไม่ได้ค่ะ อันนี้คือหลักการ วิ่งเข้าโซนมาแต่ pattern ไม่ได้บอกให้ buy เราก็ buy ไม่ได้ทุกคน เห็นไหมคะ เป็นแค่การกำหนดโซนเพื่อคร่าวๆ แต่ท้ายที่สุดเราต้องอิงอะไรเป็นหลักคะ อิง pattern PNF เป็นหลักอยู่ดีเนาะยังไงเราต้องดูแรงบวก pattern PNF เป็นหลัก เพราะฉะนั้นซีก็จะตีไว้ประมาณนี้นะคะ ตีไว้ประมาณนี้โซน buy ให้ไป3โซนแล้วกัน โซน buy ให้ไป3โซนเนี่ยค่ะ ประมาณปลายไส้เนี่ย เราก็แค่กะระยะเอาเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกทุกคน มันมีแค่หาราคาที่ดีให้ตัวเองเท่านั้นแหละ คือมีแค่ต้องทำความเข้าใจจุดที่เราเล่น ต่อให้จุดของเราไม่ใช่จุดนี้ แต่เราเข้าใจเราก็ได้เงินอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นซีก็จะกะระยะเอาแหละว่ามันต้องเป็นประมาณนี้นะและนี่ก็คือโซนแรกเนาะโซนแรกก็จะเป็นประมาณกว้างๆนี้นิดนึงโอเค เพราะฉะนั้นการที่เราให้โซนไปเนี่ย ยังไงเราก็ต้องรออะไรคะ รอสัญญาณ pattern นะคะ รอสัญญาณ pattern อยู่ดี รอแรงของกราฟนะคะ รอองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะทุกคนเนาะและนี่ก็คือ C จะรอตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเลยก็คือรอดูว่า ถ้าเขาลงมาถึงข้างล่าง แล้วเขายังเป็นแท่งสีแดงอยู่ S1 S4 เป็นแดง C ก็จะยังไม่ buy กลับ แต่ว่าถ้าเกิดเขามีแรงดันขึ้นไปเนี่ย แล้วมันเป็น pattern O ยก O แล้วมีแรง buy C ก็จะ buy อาจจะ buy สั้น ถ้าตรงนี้ยังเป็นแท่งแดงหมด ก็ต้องสวิตช์กลับไปดูที่ M15 M5 M30 เพื่อดูแรงของกราฟ แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้เราอาจจะเห็นแค่ไส้ ได้เห็นแค่ไส้นะคะ เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ทุก time frame เปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อไหร่แล้วแรงกราฟขึ้นแล้วมี O ยก O เมื่อไหร่ซีก็จะซัด buy ขึ้นไปได้เต็มที่หน่อย อันนี้คือวิธีการก็คือซีจะรอตามจุด แล้วทุกคนก็ต้องเอาเส้นนี้ไปตี ก่อนที่คุณเนวจะตีส่งมา เพราะฉะนั้นรับต้านของคุณเนวมันจะอยู่ในกรอบนี้ ซึ่ง รับต้านเราจะดู pattern ประกอบ ถ้ามันชนต้านแต่ pattern มันเป็น buy แล้วแรงมันเยอะมันก็ทะลุเหมือนกันทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะ pattern กันในตอนที่เราเรียน pattern ทุกๆวันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์เนี่ยซีก็จะสอนสำหรับคนใหม่ ส่วนคนเก่าอยากจะเรียนก็เข้ามาเรียนได้ แต่ถ้าไม่อยากเรียนแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องมาเรียนวันจันทร์ คุณก็มาวันอังคาร วันพุธ วันอะไรคะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ ทุกวัน คุณเลือกเลย คุณจะเข้าเวลาไหนเช้าบ่ายเย็น นะคะ คุณเลือกที่จะทำให้คุณเติบโต เลือกที่จะพัฒนานะคะ แล้วซีก็เชื่อว่าทีมโค้ชของซีที่ซีคัดมา ไม่ว่าจะโค้ชอเล็กหรือโค้ชบัว เขาได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้ว งั้นเขาสามารถที่จะพาคุณเอาตัวรอดได้ นะคะ แล้วก็คุณจะเทรดดีขึ้น แน่นอนถ้าเกิดคุณยังอยู่ในระบบ นะคะ ดังนั้นอย่าลืมถามคำถามกับตัวเอง 3 ข้อ sell อยู่ตรงไหน จุด cut อยู่ตรงไหน ถ้าจุด buy อยู่ตรงไหน แล้วจุด cut อยู่ตรงไหน นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดวันนี้เราเทรดระบบ PNF เราต้องอิงอะไรคะ อิง PNF เป็นหลัก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขายกกลับขึ้นไป กราฟยกกลับขึ้นไป มีแรงลงไหมตอนที่เราจะ sell ถ้าเราอยาก sell เราใส่ SL ตรงเนี้ย 1 2 3 600 จุดเรารับได้ไหม ถ้ารับได้ก็ sell ลงมา รับได้ก็ใส่ SL ไปเลย 4220 เนี่ยค่ะ เนี่ยขึ้นไปตั้ง 400 จุดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเราคือรอกราฟยก เวลาเราเจอ O ที่มันเป็น OO เราแค่รอกราฟลง ยกในขณะเดียวกันบล็อก 20 ยังคงบอกว่าลงอยู่ เห็นไหมคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเช็คเราก็ต้องมาดูว่าแรงกราฟได้ไหม นะคะ แรงกราฟได้ไหม เขายังอยู่ที่เดิมยังนิ่งๆ ยังไม่มี แรงขึ้นหรือแรงลง ในขณะเดียวกัน S4 ก็ยังอยู่ที่เดิมยังนิ่งๆเป็นแท่งแดง ซึ่งโอกาสที่เขาจะย่อลงเนี่ยก็มีสูง แต่ซีคิดว่าลงอาจจะลงได้ไม่ถึงข้างล่าง อาจจะลงมาน้อยๆแถวเนี้ยมา test สักหนึ่งรอบแล้วก็ขึ้น เพราะฉะนั้นแผนของซีคือ ถ้าซีไม่ sell ตรงนี้นะ ถ้าซีไม่ sell ตรงนี้ซีจะมารอ buy ตรงแถวนี้ มีอยู่แค่นั้น หรือถ้าซี sell ซีก็จะ sell เลย แล้วก็มารอ buy ข้างล่าง แล้วก็ใส่ มันอาจจะลงมาไม่ได้ หรือจะลงได้ก็แล้วแต่ เพราะว่าแรงมันไม่ได้เยอะ แต่แท่งแดงมันยัง confirm อยู่ว่าเป็นแท่งลง ซึ่ง ก็ยังไม่รู้นะคะ อันนี้ยังไม่ชัด <coughs> เวลาที่เราไม่ชัดเราก็ ไม่เล่นแค่นั้นเอง เนาะ เพราะเราได้กำไรไปแล้วเราก็แค่จบไปแค่ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีก็จะมารอ นะคะ รออะไร รอเล่นตามโซนค่ะ เนี่ยนี่กราฟยกกลับขึ้นไปอีกแล้วเห็นไหมคะ กราฟยกกลับขึ้นไป เนาะซีจะรออะไรคะ รอเล่นตามโซน ถ้า sell ตรงนี้ สมมุติถ้าซี sell ซีอาจจะพิจารณา SL ที่ 4223 ประมาณนั้น ถ้าซี sell ตรงนี้นะ แต่แรงมันไม่มีลงนะ แรงไม่มีลง เนาะ ถ้าซี sell ตรงนี้ซีพิจารณาเนี่ย SL แถวนี้ 4223 และถ้าซี buy ซีมารอ buy ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นซีให้โจทย์ไปแค่เล่นในกรอบนี้ เท่านั้นเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคน จะใจเย็นๆรอกราฟ ถ้าได้กำไรแล้วก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะคะ ก็แค่รอให้ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้นะแต่ถ้าอยากจะเล่นอีกก็ต้องมีแผนและต้องยอมรับการตัดสินใจว่าโอเค sell ตรงนี้อาจจะโดน SL ได้นะ หรือถ้าไม่โดนก็คือถืออยู่ หรือจะมารอ buy ล่างดี หรือจะรอดู wait and see ก่อนช็อตเนี้ยจะรอดูก่อนไหมนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีแผนสำรองให้ตัวเราในการที่จะเล่นทุกครั้งนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะคะ สมาชิกทุกคนจะ ได้แผนการเทรดไป นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้กราฟเนี่ย ยังไม่ลงนะทุกคนแรงยังขึ้นอยู่ แต่ถ้าตราบใดที่ไม่ผ่าน 4222 ก็ยังมองว่ามันยังคงลงได้ นะคะยังมองแบบนั้น แต่ถ้ายืนได้นะ แล้วปิดแท่งแล้วพวกนี้เป็นเขียวเมื่อไหร่นะโอ้โหจบเลย เขาเรียกว่าเทลงมากินแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวมันจะกลับขึ้นไปที่เดิม เราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นยังไงเนาะโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่เราจะต้องมา wait and see ค่ะ ว่าเขาจะลงหรือเขาจะขึ้นไป ตำแหน่งนี้ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งยังไม่ buy ยังไม่ buy เป็นตำแหน่งยังมองลงอยู่ จนกว่ามันจะยืนเหนือ 4223 ได้ แล้วปิดแท่งเป็นเขียวหมด แล้วมีแรงขึ้นเราถึงจะมาพิจารณา buy นะคะ ตรงจุดนี้ยังพิจารณามอง wait and see รอ sell อยู่ เนาะ ถ้าไม่มั่นใจก็รอดูอย่างเดียวไม่ต้องเล่น ว่าเขาจะลงจริงๆ หรือเขาจะขึ้นเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็อยากให้ทุกคน keep ในการที่จะเรียนแบบนี้ต่อไป เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะตลาดในทุกๆ ปีไม่เหมือนกัน ต่อให้คุณมาเทรดมกราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดือน เมษา quarter ถัดไปเขาก็จะเป็นอีกแบบ